ครับทุกคนก็มาอยู่กับผมนะ JN Gamer RES ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปนานเพราะว่า มันไป อะไรหลายอย่างนะครับ ก็ ต้องขอโทษ ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นหมาป่าเดียวดาย Ep หนึ่งนะฮะ <sighs> มาเล่นไงครับ รอนานอยู่นะเนี่ย โอเคมาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเจ็ดปีฟรีไฟนะครับ ก็ มาดูกันผมก็จะเลือกแต่ครั้งนี้ผมก็จะเลือกเป็นเอ่อ แวเกิลแล้วก็ แล้วก็เออแค่นี้ นะ อยู่ไหนกันเหรอ ดูก่อนกากไหมกาก บอทปะเนี่ย โอ้ย น่า โอ้จะซ้อมสักหน่อยโอ้โดนบอทยิงตายเลยโอ้แย่มาก มา ตัวนี้ได้ นี่เป็นไง เล่นไม่ได้นานมากเลยเนี่ย <coughs> ไม่ได้เล่นตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ไหมทุกคนไม่ได้เล่นนานมากเลยใช่ไหมไม่ได้เล่นนานมากเลยใช่ไหมทุกคนไม่ได้เล่นตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนไอ้ไต่แรงสี่สี่ที่ผมทำ อี ที ไป ก็อันนั้นผมก็ขึ้นแดงแล้วนะ ก็ เอาง่ายเลยผมขี้เกียจทำคลิปนะเพราะว่ามันเออมันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่ แตกอะไรเงี้ย ตึงเปล่า ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะหมาป่าเดียวดาย อี พี หนึ่งผมจะทำ เล่นสองตานะครับ <coughs> เสียงแย่มาก น้องชาย ซ้อมก่อนซ้อม จิ๊บ นี่ ปึ๊บนี่ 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 ปึ๊บนี่เราเสียเวลา จบจ้า โอ้ย ไม่อยากเจอบอทเลยทุกคนเขาน่าจะไปไต่แรงแรงแรงใหญ่กันนะเพราะว่า มันจะรีอีก พรุ่งนี้นะครับ มันจะรีพรุ่งนี้นะ แนะนำให้ทุกคนไปรีบเล่นก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน ผมขอแค่ขึ้นแดงหนึ่งดาวก็พอแล้ว แกนอะไรไม่ขึ้นหรอกครับ นี่ นี่ไง นี่ ขอซ้อมแป๊บขอซ้อมแป๊บ เฮ้ย อ่ะเป็นไงตึงไหมทุกคน แกตะกี้ตะกี้อัดโอ้ยเสียง เสียง เสียงไปไหนก่อนมา <coughs> มาแล้วครับทุกคน หาย บอทหาย บอทหาย เอานี่ไงบอท นี่ไงเม็ดเดียวแตก ตึงๆจะเป็นบูย่าใหม่นะครับทุกคนแล้วเมื่อวานผมก็เพิ่งขึ้น สี่สี่แรง ขึ้นแดงไปนะฮะ เป็นอะไรที่ ว้าวมากเลยนะครับอืม นี่ฮะเจ็ดปีฟรีไฟก็ ใครที่ ลืมไปแล้วก็กลับมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าของมันแจกเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมเลือกอาวุธแป๊บเอาเป็นปืนนี้ค่ะ ของที่เขาแจกนะครับ กดมาที่กิจกรรมแล้วก็ จะมี นี่ฮะ รับไอวอลฟรี skin ice wall มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะใช่ป่ะเนี่ย นี่นี่แล้วก็ท่าท่า ice wall แต่ ไม่รู้ว่า ice wall เขาแจกกันตรงไหนนะ นี่หรือเปล่า นี่คืออ๋อนี่ไง ทำภารกิจเรามาส่งมารางวัลพิเศษแบบแบบแบบ ใครเนี่ยแตงโมย่าง อ้า เล่นแรงอย่าบอกนะว่าต้องเล่นให้ได้ที่หนึ่งแต่ผมไม่เอานะ หรือว่าเล่นคนเดียวดีกว่า เล่นหมาป่าเดียวดายไปต่อ อืมนะฮะ มีแจกของเยอะมากเลยนะ ยังไม่ได้ทันพูดอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยแนะนำที่หลังนะฮะว่าจะทำยังไงถึงได้เร็วๆอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นสก้ากับโอ้ย สก้ากับนี่นะฮะไม่มีปืนใกล้นะ ผมแนะนำให้เลือกปืนไกลนะเพราะว่าปืนไกลมันเป้งหัวแตก เป้งหัวแตก เป้งหัวแตกอย่างเงี้ย เอาว่ะ เป้งหัวแตก ตายนะตายนะตายนะ ตายนะแตก เป็นไง เป็นไง ว้าวเป็นไง ใครที่โดนยิงตาย แล้วมาดูคลิปนี้ กดไลค์ผมด้วยครับ คุณได้ออกคลิปแล้วฮะ เป้งฮะ ก็ตึงเกินพี่ <coughs> อ่าแล้วมีปาดคอใส่ได้นะ ทุกคนตะกี้ปาดคอปะไม่แน่ใจนะ อืมและสองควงสองก็บอกแน่ชัวร์ ชัวร์เลยสองก็บอกแน่ ออกมา ก็บอกให้ออกมา นี่ ไม่โดนหรอกจ้า อุ้ย อุ้ย แตกไปดิ เว้ยเว้ยอัดเถอะ นะ นี่เขาส่งอิโมจิร้องไห้มาเมื่อกี้ อืม เจ็บหนักนะ แตกเนี่ย โผล่มาแล้วปาระเบิดใส่แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเฮ้อ ร้องไห้แกสมจิร้องไห้มาแก ได้นะตอนนี้บาเลตล้วน มาวัดวัดดวง วัดดวงกัน เฮ้ยเกินไป แบ็คเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่เป็นลมแดดแล้วครับพี่ฮะชนะแล้ว เขาน่าจะออกเกมมั้ง ก็มาแนะนำกันนะครับ ก็เจ็ดปีวีไว เดี๋ยวก่อนนะครับขอรับ quest ก่อน เสียงเปลี่ยนแล้วเดียโอ้ย โอเค ก็อันนี้เราก็จะมีภารกิจพิเศษก็คือไปทำอย่างอื่นนะ เพื่อ ดูอันนี้ เราจะพาทุกคนมาดูกันนะฮะ ดูอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้นโยบายไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีคลิปนี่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 ใช่ปะ อันนี้คลิปเดี๋ยวไปดู นี่ครับคลิปคลิป ดูดูนะครับเฮ้ยอืม
Couldn't ever face this alone. Keep my head up and breathing low. But my heart with the ones I know, ones I know, yeah. Cause I got the bass turned up loud and the best that I know around. Fire that we can't live without, live without, yeah. I can't lie, I'm burning white, but my oh my need you inside. I feel this time it's on tonight, but wishing I'm not seeing light. And if I'm right, I've seen the sign. Seems like there's no more lonely nights, no. Then I guess I know, guess I know that I'm feeling the fire. I can see nothing in our way when we're catching on fire. When we're both here taking the day, are you ready for fire? Cause it seems we're on the same flame, and I feel this heat in the space. Then oh, I guess I know that I'm feeling the my brothers do the right thing, tapping on the floor. I can't lie, I'm burning white, but my oh my need you inside. I feel this time it's on tonight, but wishing I'm not seeing light. And if I'm right, I've seen the signs. Seems like there's no more lonely nights, no. Then I guess I know, guess I know that I'm feeling the fire when I'm catching on fire. Then I'm feeling the watch the clouds break apart. Are we going back to the start? Going back to the start, yeah. But I'm feeling the fire all up in my heart. Don't you think that we're ready for another part? Cause I know that we're really too far from the start. Cause I know that we're really too far from the start. But I'm feeling the fire all up in my heart. Don't you think that we're ready for another part? Cause I know that we're really too far from the start. And I'm feeling the feeling, the feeling, the that I'm feeling the oh no no.
Fire, fire, babe. The fire, the fire. That I'm feeling the fire. I can see nothing and I wait when I'm catching on fire. But we're both here taking the day. Are you ready for fire? Cause it seems we're on the same flame, and I feel this heat in the space. Then oh, I guess I know that I'm feeling the.
ก็จบไปแล้วนะครับ ก็มาแนะนำกันต่อนะครับ ใครชอบยังไงก็ ไปดูกันได้นะ ก็สำหรับ กิจกรรมนะครับ ก็จะมีเป็น เอ่อ ฉลองเจ็ดปี เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ ก็แจกบัตร สร้างห้องฟรีไม่จำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็บัตรกันแรงทั่วไป นะครับ แล้วก็ บัตรสร้างอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็จะจะเป็นแจกระเบิดนะครับ แล้วก็แจกตั๋วแจกเงินต่างๆนะครับ ก็คือเล่น ให้ครบตามเวลาของเขานะครับ อันนี้ก็คือตามเพื่อนกลับมานะครับ ให้ครบห้าคน แล้วก็จะได้ skin รถฟรีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทำภารกิจตรงนี้นะ เลื่อนไปได้นะครับทุกคน ก็ มันจะเป็นภารกิจรับตัวละครตัวนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็น login ครบห้าวันจะได้ใบมีดอันนี้ แล้วก็จะได้ท่าเต้นเก่าๆนะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ เออนะ เยอะแยะมากมาย ก็มารับกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย